สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมงานหอบสาดโอนโตนศิลป์สุผู้สุคนนะคะ เจอกันมื้อนี้ก็เช้าวันศุกร์ล่ะพี่น้อง 8 โมงครึ่ง ข่อยก็อาบน้ำสระผมแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ไดร์ผมเป่าผมค่ะ ฟ้าวมาเปิดร้าน พุ้นน่ะนางเอกนางสาวไทย มิสแกรนด์ไทยแลนด์เวิลด์นะคะ <laughs> พาลูกสาวมาเปิดร้านค่ะพี่น้อง กิจวัตรประจำวันของเมียฝรั่งเส้นสั้นก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง หัวหม่นก้นสุก แล่นหัวสักหัวด่วนใส่เวียกใส่งานทวนทวน พาลูกสาวมาเปิดร้านค่ะ พระเอกเพิ่นบ่อยู่ จักออกไปไสบุนี่แต่เดิกๆ พู้น เว้าเรื่องพระเอกข่อยตื่นขึ้นก็จักอันนางไปไสเด้พี่น้อง ท้าวเงาะของรจนานี่จักว่าไปไส หังว่าฉันสิไปธุระก่อนเด้อ เธอพาลูกนอนให้เต็มที่พะนะ มาเต็มที่หยัง จน 8 โมงแล้วก็ต้องเปิดร้านตั๊วเนาะค่ะเนาะ เปิดร้านแล้วข่อยก็สิไปป้อนข้าวป้อนน้ำลูกล่ะค่ะ ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกแล้วก็ว่าสิไดร์ผมแต่งตัวสวยเขียนคิ้วโก่ง แล้วบัดนี้ทาปากแดงๆ ล่ะค่ะ ไปรับเครื่องดื่มก่อนพี่น้อง รถเครื่องดื่มมาแล้ว ฮัลโหล <laughs> คำ คำ เฮ้ย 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 เพิ่นสิเหยียบดากได้ลูก <laughs> ข่อยละกำลังว่าสิไดร์ผม กำลังสิบล็อกคิ้วบล็อกตา กำลังสิเขียนคิ้วโก่งๆ ปานคันศรธนู เขียนอันคิ้วเขียนปากงามๆ กรีดตาให้คมกริบแหมพี่น้อง รถเครื่องดื่มน่ะมาส่ง กะจั่งซี้ล่ะค่ะ ข่อยก็แล่นหัวหมุนก้นซุกจั่งซี้ล่ะ ตื่นขึ้นใช้สิคุบลูก ใช้สิเปิดร้าน ใช้สิทำความสะอาดร้านซอยผัว ก็มารับเครื่องดื่มล่ะค่ะ ก็บ่ได้แบกลงรถ ยกลงรถคือเฮาแบกมันสำปะหลัง คือเฮาขึ้นอ้อยอยู่สมัยตะกี้บ้านเฮาดอก ก็นั่งสวยๆ เสิร์ดๆ นั่งรอแต่เซ็นบิลล่ะค่ะ ถ้ารอแต่เช็คว่าเครื่องดื่มเขามาส่งครบบ่ ก็ส่ำนี้ล่ะ มันก็บ่ได้หนักบ่ได้หนา คือเฮาแบกมันสำปะหลังขึ้นรถไปขายหัวตันดอกเนาะพี่น้อง พอเฮ็ดได้อยู่ พอทนได้อยู่ บ่ลำบาก ส่ำนี้บ่ลำบาก ข่อยลำบากกว่านี้ข่อยก็ลำบากมาแล้ว ข่อยบ่ลำบาก <laughs> ข่อยสำบาย ข่อยเป็นเมียฝรั่งที่สำบายมากๆ เลย หลังจากที่ตรวจเช็คว่าเครื่องดื่มมาส่งครบบ่ ข่อยก็รอเซ็นบิลล่ะค่ะ เซ็นบิลแล้วก็สิแล้วแล้วละงานข่อยแต่เช้านี้นั่นน่ะ ผัวข่อยไปตัดผมมาแล้วพี่น้อง อีหล่าไปหาพ่อไหม อีหล่าจำพ่อบ่ได้ติลูก ลูกข่อยจำพ่อบ่ได้ พ่อไปตัดผมมา โอ้ย อีหล่า ป๊าป๊า ลูกป๊าป๊า พ่ออีหล่าได้นั่น อีหล่าจำพ่อบ่ได้ พ่อไปตัดผมมา ว้าว คือบ่โกนหนวดออกแน่เฒ่า มาดูมิชไนเต้นเอานี่ จ่งไว้เปียติ ฮักพ่อบ่ จุ๊บมึง ป๊าด พี่น้อง ข่อยได้ผัวใหม่ <laughs> แล้วมาโกนหนวดตัดผมหล่อแต่เบิ่งให้เบิ่ง เบิ่งกันนะเฟือ เฟือ เอ้ย สมาหล่อแต่ว่ามาปานผู้บ่าวสำน้อยเถอะ เจ้าเงาะของข่อยถอดรูปมาเด้อพี่น้อง ลูกสาวจำพ่อบ่ได้ติลูก เจ้าเงาะของข่อยถอดรูปแล้วเด้อ
นี่เลยเหรอ
เออ ถอดรูปแล้วเจ้าก็หล่ออยู่ได้เฒ่า
นี่ไง
เจ้าก็ ลมเย็นมากๆ เลย เอาเซลฟี่บ้าง เซลฟี่ อ๋อ สวยมากๆ เลยค่ะ <laughs> ไปเซลฟี่ดอกกุหลาบไปแล้วลูก <laughs> คุณเดี๋ยวรถโอป้ามาแล้วบ่น่ะ รถลูกค้ามาแล้ว <laughs> รถลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ สวัสดีค่ะ ว่าซั่นลูกสาวว่า พ่อแม่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เสียผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว ทีมงานหอบสาด โอ้ โจนศิลป์ ก็จะเห็นข่อยมื้อนี้ก็จะเป็นลุคแปลกๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ ลุคเสื้อกล้ามแขนใหญ่นะคะ ลุคเสื้อกล้ามโชว์แขนใหญ่ <laughs> หลังจากที่แต่งตัวเคลียร์ตัวเอง หลังจากที่รับเครื่องดื่มแล้วนะคะเนาะ พระเอกก็มาจากไปตัดผมล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตข่อยก็จังซี่ล่ะ คือจังเว้าให้ฟังแต่ต้นๆ อุ้ย วันนี้อาจจะเห็นเบ้าตาเป็นสีแวววาวนะคะ เออ อาจจะเห็นเบ้าตาเป็นสีแวววาว บ่แม่นผัว บ่แม่นสามีตีตานะคะ ข่อยบล็อกเบ้าตา <laughs> ตาข่อยมันตูบมันแพ้แหมพี่น้อง แล้วข่อยก็บล็อกเบ้าตา ให้ตาข่อยมันสว่าง แขนก็ใหญ่เด้ แต่ก็อยากใส่เสื้อกล้าม ใส่ท้าทายความร้อนไปจั่งซั้นล่ะค่ะ คิดพ้อตอนมันหนาว ข่อยก็เลยใส่เสื้อกล้าม แล้วใส่เบิ่งอีหล่าเนาะค่ะเนาะ พุ้น <laughs> ผัวข่อยไปโกนหนวดพี่น้อง ไปตัดผม ข่อยละดีใจคัก เจ้าเงาะของข่อยก็ถอดรูปแล้วล่ะค่ะ เห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า พี่ละเบิ่งครอบครัวโต พี่ละอบอุ่นหัวใจ เป็นครอบครัวน้อยๆ แต่ดูอบอุ่น ว่าซั่น แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่ง หนูเห็นครอบครัวเจ้าแล้ว คิดถึงตอนแฟนหนูอยู่นำ ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถามว่าผิดกันบ่ ข่อยขบหัวกันทุกมื้อค่ะ ตุ๊ข่อยนี่ผิดกันเรื่อยเด้อค่ะ <laughs> ผิดกันได้ แต่ว่าก็อยู่นำกันได้ลงโตเป๊ะ อยากให้ตัดผม อยากให้โกนหนวดโกนเครา ยาสูบพี่น้องเอ้ย สูบยาปันอูดมิ่มละมื้อใดอะ ข่อยน่ะบ่ได้เฒ่า ข่อยว่าข่อยบ่ได้เฒ่า บ่ได้หยังนี่ดอกพี่น้อง ข่อยย้านข่อยป่วยย้อนยากินยาสูบผัวนี่ล่ะ บอกไปตัดผมคือกัน จ่มให้ผัวเด้อบัดนี้ <laughs> มันเอาออกบ่ได้ติลูก มา แม่เอาออกให้มา <laughs> แล่นนำนก อะ นกหั่นละ ไปแล่นเร็วๆ ไปไล่คุบนกไป ใส่พ่อเด้ ใส่ป้าป่าเด้ ป้าป่า <laughs> ช่วงที่ข่อยจ่มให้ผัวก็เบิ่งลูกสาวเซลฟี่ไปเด้อค่ะ พุ้นดึกถิ่มไว้แล้วพุ้น เรื่องตัดผมคือกันพี่น้อง เรื่องตัดผมกับโกนหนวดนี่ โอ้ย จ่มให้กันซุมื้อ จั่งใดคิดจั่งใดบุนี่ไปตัดผม มื้อวานนี่ข่อยก็นั่งเบิ่งผู้บ่าวฟุตบอลเพิ่นมาซ้อมบอลเนาะ บัดนี้เพิ่นซ้อมแล้วเพิ่นก็พากันไปนั่งเป๊ก ข่อยก็เลยพาลูกสาวไปนั่ง เขาก็หยอกอีหล่าน้อย ก็หยอกกันไปหยอกกันมา ข่อยก็ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็มักเว้านัวหัวม่วนเนาะ บัดนี้ผัวก็เป็นตาเขียวอึ้งตึงอึ้งตึงใส่ ก็สิแม่นหึงหั่นละ เจ้าเงาะก็ได้ ก็สิแม่นหึงรจนาหั่นล่ะค่ะ ว่าเธอมัก พอแต่ลูกค้า พอจะปิดร้านแล้ว แล้วว่า เธอคือมักไปนั่งเว้านำเขา เธอมีความสุขเหมือนกับฉัน เธอคือบ่ค่อยยิ้มบ่ค่อยหยังพะนะ เธอคือบ่ค่อยหัวเราะ เธอคือบ่ค่อยยิ้ม ก็เลยว่า โอ๊ย สิให้ฉันยิ้มฉันหัว <laughs> เธอก็ไปตัดผมเหมือนตัว แต่ว่าเธอก็บ่ต้องไปตัดก็ได้ดอก เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ฉันบ่สามารถ ฉันบ่อยากสิเปลี่ยนแปลงเธอดอก เออ มันเป็นการยากที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเธอ ให้ฉันเปลี่ยนผัวใหม่ยังไงก็เปลี่ยนนั่นนิสัยเธอซั่นดอก ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เออ ข่อยก็เลยพาลูกเข้าไปนอน ตื่นเช้ามาแล้วว่ากลางจ้างไปตั้งแต่เช้าๆ พุ้นน่ะ บอกข่อยว่าเดี๋ยวฉันสิไปธุระจักคราว ให้เธอรับเครื่องดื่มกับลูกเด้อว่าซั่น เออ หั่นล่ะ บัดกลับมาว่าซั่นก็ตัดผมคือเห็นนั่นล่ะพี่น้อง เออ เอาจั่งซั่นล่ะเนาะ สิเปลี่ยนนิสัยผัวนี่เปลี่ยนยากเด้อ เปลี่ยนผัวใหม่ยังง่ายกว่านะคะ เว้าเรื่องผัวแล้วข่อย <laughs> ขึ้นฮึบๆ เด้อพี่น้อง ผิดกันเรื่อย แต่ว่าก็อยู่กันลงตัวเด้อพี่น้อง กับอีกเรื่องอัน เพิ่นเคยถืกแม่ญิงตั๋วเด้อค่ะ เพิ่นเคยมีแม่ญิงไทยนี่มาสองคนพุ้นเด้อพี่น้อง ผัวข่อยอะน่ะ เออ แต่ละคนที่เพิ่นคบนี่มีแต่อีนางนมใหญ่ๆ ดั้งโด่งๆ พุ้นเด้ ดากใหญ่ๆ นมใหญ่ๆ พุ้นเด้ ข่อยเห็นข่อยไปซอกเบิ่งเฟซเก่าเพิ่นน่ะ คักพุ้นเด้ผัวข่อยอะ เออ บัดข่อยว่าฉันสิไปเสริมจมูกเด้อ ฉันสิไปเฮ็ดหน้าตาใหม่เด้อ ฉันสิไปเสริมหน้าอกเด้อ เพิ่นว่าบ่ต้องไปเฮ็ดดอก ฉันมักเธอแบบนี้ล่ะว่าซั่น เฮ้ย ข่อยละซัง ถืกแต่แม่ญิงตั๋วเอาเงินเด้อพี่น้อง ผัวข่อยหั่นน่ะ ปึกปึกปึกกับแม่ญิงคนอื่นนี่ สลาดแต่นำข่อยนี่ล่ะ ระวังโตแต่นำข่อยนี่ล่ะ แม่ญิงคนอื่นว่าซั่น โอนให้เขาเด้ แต่ตอนเพิ่นยังโสดเนาะ เออ ผู้สาวก็หลายแตกสวดสวดสวดอยู่ บินมาตอมหมู่ 9 หมู่ 10 พุ้นล่ะพี่น้อง ผู้สาวมาตอมผัวข่อยหั่นน่ะ มาตอมมันเจ้าเงาะข่อยหั่นน่ะ แล้วเบิ่งรองเท้าลูกข่อย ไปบุ <laughs> น้ำหมอก เปื้อนหมด ข่อยยังเว้าพื้นผัวบ่จบเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิมาเว้าพื้นผัวให้ฟังใหม่เด้อค่ะเด้อ ลาวเนี่ย ระวังโตแต่นำข่อยนี่ล่ะ ฉลาดแต่นำข่อยล่ะ กับแม่ญิงคนอื่นนี่ ปึกปึกปึก ให้แต่เงินเขา ฉลาดแต่นำข่อยนี่ล่ะ ข่อยบ่ได้ได้หยังนำผัวจักอย่างอยู่ เดี๋ยวข่อยสิมาจ่มให้ฟังใหม่ แม่ว่าให้เข้าบ้านเร็วๆ ป้า ป้า เร็วๆ ป้า เว้าพื้นผัวบ่ทันได้จบพี่น้อง ลูกสาวข่อยแอว ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จะได้พาลูกเข้าไปนอนก่อน บ่ายโมงเหรอ <laughs> ออกมาเลาะโดนเติบแล้ว ลุกขึ้นติล่ะ โอ้ย เพิ่นสิเห็นตรงไหนเด้อลูก โอ้ <laughs> ลุกขึ้น <laughs> อึ๊บ โอ้ย